งจากที่ประชาชนตาดำๆ จากคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลย หรือว่าบางคนที่รู้เรื่องมาพอสมควรนะคะทุกคน ในวันนี้คือเราก็เพิ่งจะรู้ว่า อ๋อ ตั้งแต่ที่บอกว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่ทับซ้อน ที่ก่อนหน้านี้ที่มีใครต่อหลายคน หรือว่าเป็นผู้นำนะคะทุกคน ที่เขามาพูดคุย มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นที่เราจะไม่ได้รู้กันจริงๆค่ะทุกคน เพิ่งจะมารู้คือพอหลังจากที่เราติดตามใน TikTok ที่เพื่อนๆทุกคนเห็นก็คือ มันคือประเทศเพื่อนบ้าน คือทุกคน นายฮุนได้มีการไปพูดคุยกับต่างประเทศที่ว่าไปเซ็นเอาเงินเพื่อที่แบบมาขุดเจาะน้ำมันแล้ว หลังจากนั้นคือเขาถึงมีการที่แบบคนภายในประเทศเราถึงมาบอกว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่ทับซ้อนต้องแบ่งกัน 50-50 อันนี้มันคือ มันเท่ากับการขายชาติจริงๆนะคะทุกคน เพิ่งจะมาได้ยินจริงๆ เพิ่งจะมารู้จริงๆว่าบางทีเนาะ เราคิดว่ายุคนี้สมัยนี้ ความลับมันไม่มีในโลก แต่จริงๆ คือก่อนหน้านั้น คือก่อนที่มันจะมีสงครามอะไรเกิดขึ้น ที่มันคือสร้างสถานการณ์จนมาถึงทุกวันนี้ อ๋อ มันมีคนภายในเนาะ จากคนภายในก็แยกกันจนแบบ โอ้โห มันจะเป็นตัวเงินกันแล้วเนาะ พูดคุยกันเรื่องธุรกิจกันจนเป็นหมดแล้วอะ ประเทศชาตินะคะทุกคน คือจะพูดว่ายังไงวะ มันขนาดนั้นแล้วเหรอ คือเงินที่มีอยู่มันไม่พอใช้ใช่ไหมอะ ประชาชนตัวตาดำๆ ที่แบบลูกเล็กเด็กแดงที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของพวกคุณอะ พวกคุณกินหรูอยู่สบายอะ คือยังไม่ชอบอีกเหรอ อันนี้คือจะยกให้เขาจนหมดเลยใช่ไหมประเทศไทย อื้อหือ สุดยอดอะ